ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาส่งเรือกันที่จังหวัดชัยนาทครับอำเภอสรรพยานะครับ เป็นเรือขนาด 5 เมตรครับ ไว้ หาปลานะครับ เป็นเรือทรงตะเข้นะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็เอาเรือลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรือ 5 เมตร นะท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0817744693 นะครับ เจ้าของเรือเอามา หาปลานะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ติดเครื่อง ไม่เกิน7แรงนะครับ5 เมตร จะประมาณนี้นะครับ
เปลี่ยนเป็นทอดร้อนก็ได้นะ
นะท่านใดก็สนใจก็ทักมันมาได้นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผู้ชาย ผู้ชายแล้ว ทำที่ไหนก็ทำ